เราก็มีความมั่นใจว่าถ้าเราจัดกีฬาอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่ซีเกมอาจเป็นเอเชียนเกมก็จะมีคนมาจากทั่วทวีปเอเชียเข้ามาเที่ยว ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้บริหารทั้งหมดต้องคิด แต่ถ้าผู้บริหารทั้งหลายไม่คิด ผมช่วยคิดให้ครับ สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่า พลตรีอินทรัตน์ ยอดบางเตย ผมเคยเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมาจากการเลือกตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2543 จนกระทั่ง ครบอายุในการปฏิบัติงานของสมาชิกวุฒิสภา และก็ถูกคณะทหารปฏิวัติไป
การตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็น ต้องยึดอำนาจการปกครองแผ่นดิน
เรามีภาระที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ย2 สัปดาห์ครับ
หลังจากที่ท่าน พลเอกสุนธิ บุญยกรินทร์ผู้บัญชาการทหารบกปฏิวัติ เมื่อปฏิวัติเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ก็ ไม่มีอะไรที่จะพัฒนาบ้านเมืองต่อไป บ้านเมืองก็ ล้าหลัง ถอยหลังลงทุกวันครับ ผมได้ทำงานให้กับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทำงานให้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่ง คงจะเพียงพอในการที่จะเข้ามาดูแลประเทศชาติต่อไปในอนาคตครับ การพัฒนานั่นคือการพัฒนาเรื่องของพัฒนาจิตใจ พัฒนาวัตถุ ถ้าสองอย่างควบคู่กันไปได้ การพัฒนาชาติก็จะรุ่งเรืองได้ นักพัฒนาคือเรื่องของต้องการที่จะให้บ้านเมืองเจริญ แต่ว่านักการเมืองบางคนนั้นต้องการที่จะได้ผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามมาตลอด เป็นที่เลื่องลือไปยังทั่วโลกว่าเชียงใหม่นี้มีประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม และมีสิ่งเก่าแก่แทบจะมากที่สุดในประเทศไทยที่ยังหลงเหลืออยู่ ผมได้คิดค้นขึ้นมาเรื่องหนึ่งเมื่อสมัย ปีพ.ศ. 2530 ผมบอกว่า เราต้องจัดซีเกมที่เชียงใหม่ ปรากฏว่าคนหัวเราะ เพราะไม่มีสนามกีฬา 700 ปีเลย ก็จากความคิดเริ่มของผมนั้นก็ขยายไปสู่ผู้ใหญ่ ให้พื้นที่ของระบบ ซึ่งสร้างสนามกีฬา700 ปีวันนี้ มาเป็นการก่อสร้างเพื่อจะสร้างความยิ่งใหญ่ของ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นประเทศแรกที่จัดกีฬาซีเกมในจังหวัดที่ไม่ใช่เมืองหลวง พอดีปี 2538 นั้นเป็นปีที่ครบรอบ 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ เราจึงตั้งชื่อสนามกีฬาที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อเตรียมซีเกมไว้ว่าสนามกีฬา 700 ปี
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชม การถ่ายทอดสดมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 18 ณ สนามกีฬา 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ รวมกองทัพนักกีฬากว่า
ในการดำเนินการเรื่องของการจัดกีฬาซีเกม
10 ชาติ พร้อมชมพิธีเปิดรักบิดอันยิ่งใหญ่ตระการตา
เมื่อปีพ.ศ.
9 ถึง 7 ธันวาคม 2538 ถ่ายทอดสดให้ชมกันทุกวัน
2538 นั้นผมก็ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นคนประสานงานกับทางโรงเรียนต่างๆนะครับว่าจะเอาที่ไหนบ้างเป็นที่แข่งขันอะไรต่างๆทั้งหลายมหาวิทยาลัยที่ไหนบ้างที่จะช่วยเหลือในการที่เป็นแข่งขันกีฬาจากการดำเนินการก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสนามกีฬา700 ปีได้ประโยชน์อะไรกับเชียงใหม่ 1ถนนหนทาง 2คือสุขภาพ จิตและสุขภาพกายของคนที่ไปใช้สนามกีฬาก็ทำให้พ่อค้าแม่ขายเพราะมีคนมาจากทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียเวียดนามต่างๆมาเที่ยวเชียงใหม่มากมาย พ่อค้าแม่ขายก็มีการค้าขายกันอย่างจำนวนมากนะครับ แล้วก็ตอนนั้นในขณะนั้นเราก็สร้างที่พักนักกีฬาโดยการสร้างหมู่บ้านนักกีฬาขึ้นมาแล้วก็วันนี้เป็นที่พักของ ข้าราชการต่างๆทั่วไป นอกจากนี้พื้นที่นี้ครับก็ยังได้เป็นห้องพักที่อยู่ในสนามกีฬา700 ปี ก็เป็นพื้นที่ที่เมื่อมีโควิดก็มีปัญหาว่าจะเอาที่ไหนเป็นที่พักของแพทย์และพยาบาลที่หอพักนี้ก็เป็นที่พักของแพทย์พยาบาลในการดูแลโควิดที่เกิดขึ้นต่างๆมา เราก็มีความมั่นใจว่าถ้าเราจัดกีฬาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ใช่ซีเกม อาจเป็นเอเชียนเกม นะครับก็ยังมีคนมาจากทั่วทวีปเอเชียเข้ามาเที่ยววันนี้เรามีสนามกีฬาที่ทำได้เทศบาลนครเชียงใหม่สนามกีฬา700 ปีมีสนามแม่โจ้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่อื่นจะมีอะไรอีกไหมต่างๆซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้บริหารทั้งหมดต้องคิด แต่ถ้าผู้บริหารทั้งหลายไม่คิด ผมช่วยคิดให้ครับ นะผมจะช่วยทำให้และวางงานให้เพื่อให้กีฬาระดับโลกเนี่ยมาอยู่ที่เชียงใหม่ อาจจะเลยไปถึงเชียงรายลำพูนลำปาง อีกครั้งหนึ่งก็ได้ในอนาคต ขอให้เชื่อครับ ว่าสิ่งที่ใครทำไม่ได้ อินทรัตน์ทำได้ครับ